เอาละค่ะและทั้งสองทีมนะคะก็จะทำการแข่งขันกันนะคะในเวลา สิบ นาทีเช่นเดียวกันนะคะท่านผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากจะนั่งชมเกมการแข่งขันนะคะก็สามารถไปขึ้นด้านสแตนด้านฝั่งซ้ายมือของเออพิธีกรได้เลยนะคะก็เป็นการชมเกมการแข่งขันแบบฟรีนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ สำหรับบางท่านนะคะอาจจะยังไม่ทราบกติกาในเกมการแข่งขัน ในเกมการแข่งขัน ทรี บี แอล นะคะหรือว่า สามคูณสาม ที่กำลังจะแข่งขันนะคะเราจะทำการแข่งทั้งหมดในเวลาสิบนาทีด้วยกันนะคะและนอกจากนั้นนะคะ
ปลาย จะเป็นเกมที่ต้องมาลุ้นกันว่าใครชนะเนี่ยจะเป็นแชมป์ของกลุ่มนะครับ
ถ้าเวลายังไม่หมดแต่มีทีมใดทีมหนึ่งที่สามารถทำคะแนนได้ถึง
จะเข้าเป็นอันดับที่หนึ่งของกลุ่มนะครับ ทั้งคู่เนี่ยมีฟอร์มการเล่นที่ดีในเกมแรกนะครับ
ยี่สิบเอ็ดคะแนนไปก่อน
เชียงใหม่โรเซส เกมแรกเนี่ยกดไปยี่สิบเอ็ด
นั่นก็จะเป็นผู้ชนะในเกมการแข่งขันไปเลยนะคะโดยไม่ต้องสนใจเรื่องเวลา
คะแนนเรียกว่าชนะน็อกเลยทีเดียว ส่วนทาง Mahanakhon แองเจิลเนี่ย เรียกว่าจะมีผู้เล่นคุ้นหน้าคุ้นตาหลายคนนะครับธิดามพรไม้หอมเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ติดทีมชาติมาอย่างยาวนานนะครับ เบอร์ เก้าสิบเอ็ด คนนี้เป็นสไตล์การเล่นข้ามเข้าหาห่วงได้ดี แล้วก็ทำคะแนนได้ดุดันนะครับ แล้วก็องค์ประกอบร่วมทีมเนี่ยก็เป็นเพื่อนร่วมทีมที่เล่นด้วยกันมานานนะครับ ความเข้าใจในเกมจะสูงกว่านะครับ แต่ว่าทางเชียงใหม่เนี่ยจะเป็นเหล่าดาวรุ่งนะครับ อย่างพิชยภานะครับ แล้วก็มีผู้เล่นต่างชาติมาร่วมทัพนะครับ อย่างมิยาสกินะครับ มิซากิเนี่ยก็ถือว่ารอบแรกนะทำฟอร์มได้ดีนะครับ เบอร์ ยี่สิบสอง เนี่ยทั้งการยิง สอง คะแนนเกมรับน่าสนใจนะครับ เหมือนจะเป็นการปะทะกันระหว่างมิซากิกับทิตาปอนไม้หอมนะครับ มิซากิคนนี้จับตามองให้ดีนะครับ ผู้เล่นชาวญี่ปุ่นนะครับ เบอร์ ยี่สิบสอง เอาละครับ ตอนนี้เราอยู่ในช่วงวอร์มอัพ สอง นาทีครับ แล้วเดี๋ยวมารอดูกันนะครับ
เอาละค่ะและสำหรับการแข่งขันนะคะอีกหนึ่งกติกาที่อยากจะประชาสัมพันธ์ให้ทราบนะคะ
เอาละครับ ผลช่วงวอร์มอัพนะครับ เตรียมจะเริ่มการแข่งขันนะครับผม
ใน สิบ นาทีไปแล้ว เราจะทำการ
คู่นี้มีความหมายนะครับ เป็นการชิงแชมป์กลุ่มนะครับ ใครชิงแชมป์กลุ่มเข้าไปก่อนเนี่ย ก็จะได้เจอสายที่เบากว่านะครับ โอกาสถึงรอบชิงชนะเลิศเนี่ย ก็จะมีสูงกว่านะครับ
ได้สองคะแนนก่อนนะคะถึงจะเป็นผู้ชนะในเกมการแข่งขันในการเสมอไปนั่นเองค่ะเช่นนะคะตัวอย่างสมม
เอาละครับในสนามเนี่ยมีสร้อยฟ้าเพชรนินมีธนาพรไม้หอมนะครับแล้วก็เป็นศิสับศศิภาพรวงตาผานะครับบอลเป็นของทางเชียงใหม่บอลอยู่ที่ทางมิซากิ มิซากิข้ามเข้ามาแล้วก็ดีดบอลออกมานะครับลูกนี้สองคะแนนเร็วแหมเบี้ยวไปนิดนึงครับแต่ยัง rebound บอลได้จุฑามาศจุฑามาศหมุนยิงลูกนี้เก็บไปหนึ่งคะแนนขึ้นนำไปก่อนครับเชียงเชียงใหม่ บอลอยู่ที่ทางมหานครยิงสองคะแนนเร็วนะครับสร้อยฟ้าเพชรนินแม่นมากๆมิซากิดูนะครับการยืนโซนเนี่ยทางมหานครเนี่ยจะรอหดช่วยนะครับมิซากิเนี่ยมีความสามารถเฉพาะตัวที่ดีแต่ทางมหานครเนี่ยจะใช้ระบบเกมรับคอยช่วยซ้อนกันนะครับจะไม่ง่ายนะครับสำหรับมิซากิในเกมที่สอง ตอนนี้นะครับเป็นมหานครนำอยู่สองต่อหนึ่งนะครับมิซากิข้ามเข้ามาลูกนี้โดนบล็อกออกไปนะครับเหลือเวลา shot clock สามวินาทีต้องรีบเล่นนะครับ play นี้ บอลอยู่ทางมิซากิยิงสองคะแนนเร็วลูกนี้ไม่ลงนะครับสร้อยฟ้าเพชรนิน rebound บอลมาได้ดีดบอลมาให้ธิดาพรไม้หอมธิดาพรลูกนี้โดน steal นะครับแล้วก็เป็นทางบอลของทางเชียงใหม่นะครับผม ลูกนี้นะครับจุฑามาศป้องกันได้ดีมากนะครับ พิชยาภาส่งให้มิสกินะครับมิสกิยิงสองคะแนนเร็วลูกนี้ไม่ลงจุฑามาศ rebound ไม่ได้ครับบอลอยู่ที่ทางทิตาพรนะวงศศิพรวงตาผานะครับขออภัยนะครับลูกนี้ธิดาพร rebound ได้แล้วก็เก็บฟาวเข้าไปนะครับจะเป็นการยิง free throw ตอนนี้นะครับมหานครเล่นได้ดีนะครับถือว่าการยิงวงนอกก็ทำได้ดีและธิดาพรเนี่ยหาจังหวะเก็บฟาววงในก็ทำได้ดีนะครับมาดูลูก free throw ลูกนี้กัน ธิดาพรไม้หอนเก็บลูกนี้ลงไปนะครับมหานครนำห่างสามต่อหนึ่งนะครับบอลอยู่ที่ทาง ลูกนี้เชียงใหม่ยิงสั้นเกินไปนะครับบอลออกจะเป็นทางมหานครได้เปิดบอลนะครับ บอลอยู่ที่ทางศศิพรนะครับส่งมาให้ธิดาพรแล้วก็ส่งให้ศศิพรเข้ามา reverse ลูกนี้ไม่ลงธิดาพรเก็บบอลมาได้แล้วก็ follow ลงไปไม่ลงครับบอลอยู่ที่ทางเชียงใหม่บอลอยู่ทางจุฑามาศจุฑามาศให้มิซากิมิซากิสองแต้มเร็วลูกนี้เบี้ยวไปนิดนึงนะครับบอลอยู่ทางสร้อยฟ้าเพชรนินสร้อยฟ้าเพชรนินข้ามมาแล้ววางซ้ายเลยไปนะครับ บอลลูกนี้เป็นของใครนะครับรอดูการตัดสินของกรรมการ บอลเป็นของทางเชียงใหม่ได้บุกต่อนะครับ บอลอยู่ที่ทางพิชยาภาพิชยาภาหมุนเข้ามาแล้วก็วางขวาลูกนี้เบี้ยวไปนิดนึงนะครับธิดาพร rebound ได้ส่งมาให้สร้อยฟ้าเพชรนิน สร้อยฟ้าเพชรนินรอจังหวะครับตัวต่อตัวข้ามมา spin move แล้วก็แหมเสียจังหวะตอนท้ายนิดนึงแต่ยังหมุนมาวางไม่ไม่ลงนะครับ บอลยังเป็นทางศศิตาพรนะครับ rebound ให้ธิดาพรธิดาพรสองกับหนึ่งคะแนนเร็วใต้แป้นลงไป มหานครนำห่างสี่ต่อหนึ่งนะครับโอ้โหลูกนี้มิสกิข้ามเข้ามาโดนบล็อกเลยนะครับสร้อยฟ้าเพชรนินสอยสองคะแนนเร็วหนีห่างเป็นหกต่อหนึ่งนะครับโอ้โหมหานครนี่ถือว่าเล่นทั้งเกมรับและก็เกมลุกได้ดีมากนะครับ แหมลูกนี้มิสกิสองคะแนนตีตื้นขึ้นมานะครับเป็นหกต่อสามบอลอยู่ที่ดาบอลธิดาพรข้ามเข้ามาให้สร้อยฟ้าสร้อยฟ้าลูกนี้แก้สถานการณ์เป็นเบิ้ลบอลนะครับ จะทำกระโดดจะชูตแล้วนะครับแล้วก็กลับไปเลี้ยงบอลเนี่ยไม่ได้แล้วนะครับสำหรับสร้อยฟ้านะครับจะเป็นการเสียการครอบครองบอลนะครับเป็น turnover บอลจะเป็นของทางเชียงใหม่นะครับ บอลอยู่ที่ทางมิสกิมิสกิพยายามตีตื้นสองคะแนนเร็วลูกนี้เบี้ยวไปนะครับ บอลออกไปนะครับจะเป็นของทางมหานคร มหานครมีการเปลี่ยนตัวนะครับเอามาทุลดลงนะครับแล้วก็เปลี่ยนเอาสร้อยฟ้าเพชรนินออกไปนั่งพักนะครับ บอลอยู่ที่ทางศศิพรวงตาผานะครับ ศศิพรจะเปิดบอลเข้ามาตัวต่อตัวข้ามซ้ายเข้ามาศศิพรนี่เร็วอยู่แล้วแล้ววางซ้ายลงไปนำห่างเจ็ดต่อสามบอลอยู่ทางมิซากิมิซากิยิงสองคะแนนเร็วลงไหมลูกนี้ตีตื้นมาเป็นเจ็ดต่อห้านะครับเกมเดือดมากๆลูกนี้ศศิตาพรส่งมาให้มัทุรสมัทุรสสองคะแนนเร็วลูกนี้แล้วก็แหม่เกือบลงนะครับบอลอยู่ที่ทางแม่ออกบอลมาไม่ดีธิดาพรแย่งบอลมาได้แต่มิสกิกลับไป steal กลับและก็บอลก็เป็นของทาง ต้องดูนะครับว่าเป็นครอบครองของใคร แม่การสัญลักษณ์สามสามเนี่ยจะไม่เหมือนห้าต่อห้านะครับอาจจะดูยากนิดนึงนะครับบอลเป็นของทางมหานครนะครับบอลอยู่ที่ทางสร้อยฟ้าเพชรนินสร้อยฟ้าเพชรนินหมุนเข้ามาวางหนึ่งคะแนนหนีห่างเป็นแปดต่อห้านะครับตอนนี้อยู่ที่ทางพิชยภาพิชยภาโดนยิงลูกนี้แล้วโดนบล็อกออกไปบอลอยู่ที่ทางมัทุรสมัทุรสข้ามเข้ามาสองคะแนนไม่ลงครับธิดาพรยัง rebound ได้แล้วก็ซ้ำวงในเลยไปลูกนี้ บอลอยู่ที่ทางพิชยภา พิชยภาลูกนี้จะแก้ไขสถานการณ์ยังไงยังหาช่องเล่นไม่ได้นะครับให้มิซากิมิซากิข้ามซ้ายมาแล้วโอ้โหดีดมาเพื่อนนี้หลุดเลยนะครับหลอกสวยแล้วแม่ แต่ยังที่มิซากิต้องเล่นแล้วนะครับ shot clock หมด โดนบล็อกไปลูกนี้นะครับเกมยังสูสีนะครับทางมหานครนำอยู่เจ็ดต่อห้าคะแนน ถือว่าเป็นเกมที่สูสีนะครับศศิตาพรลูกนี้ยิงสั้นไปนะครับบอลเป็นของทางเชียงใหม่ ยังแบบอาจจะยังแบบบอลยังไม่ค่อยคุ้นมือเท่าไหร่นะครับบอลอยู่ที่ทางพิชยภา พิชยภาให้มิซากิ มิซากิข้ามขวาลูกนี้แล้วสองคะแนนเร็วสั้นไปนิดหนึ่งนะครับอยู่ที่ศศิตาพร ศศิตาศศิพรวงตาผาส่งมาให้มัทุรสมัทุรสเล่นไหนได้ดีมากดีดออกมาให้สร้อยฟ้าเพชรนินสร้อยฟ้าเพชรนินสองคะแนนลูกนี้แหมเบี้ยวไปนิดนึงแต่ยัง rebound ได้หมอบอลมาอยู่ที่ทางเชียงใหม่นะครับ เชียงใหม่หนีออกมายังไงยังหาคนส่งให้ไม่ได้ให้มิซากิมิซากิข้ามเข้ามาดึงจังหวะแล้วก็หมุน spin move ข้ามเข้ามาวางโอ้โห วางไปได้ยังไงครับมีสองคนตรงนั้น บอลอยู่ที่ทาง สองคะแนนของทางมหานครเบี้ยวไปนะครับแล้วก็บอลน่าจะเป็นสัมผัสสุดท้ายทางเชียงใหม่นะครับทางมหานครจะได้บุกต่อนะครับยังเป็นเกมที่สูสีนะครับมหานครขึ้นนำอยู่แปดต่อหกนะครับบอกแล้วครับว่าเกมนี้มีความหมายใครเป็นผู้ชนะในเกมนี้จะเป็นแชมป์กลุ่มนะครับจะได้เจอทีมที่เบากว่านะครับความจริงจังเลยสูงกว่าสร้อยฟ้าเพชรนินโอ้ศศิพรนะครับศศิพรข้ามเข้ามาได้ฟาวนะครับจะได้ยิงฟรีโท การทำฟาวขณะจะชูตนะครับมันจะทำให้เกิดการยิงฟรีโทนะครับบางคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยฟาวแบบไหนถึงจะได้ยิงลูกโทษเนี่ยต้องเป็นฟาวขณะทำคะแนนนะครับส่วนลูกนี้ศศิพรก็เก็บลงไปนะครับพาทีมหนีห่างเก้าต่อหกคะแนนบอลอยู่ทางมิซากิมิซากิโอ้โหไม่ง่ายนะครับมัทุรสป้องกันได้ดีมากนะครับ เป็นการฟาวของมัทุรสนะครับ เอาละครับบอลยังเป็นของมิซากิอยู่ มิซากิตัวต่อตัวกับมัทุรส crossover ข้ามมาได้มาข้ามซ้ายแม่ยังช่วยได้ดีนะครับสำหรับศศิพร ศศิพรนี้ทิ้งตัวประกบมาช่วยเพื่อนเลยนะครับเพราะว่าความสามารถเฉพาะตัวของมิซากิเนี่ยถือว่าทำได้ดีมากต้องมีคนช่วยซ้อนนะครับและลูกนี้ดีดมามิซากิสองคะแนนเร็วไม่พลาดให้ว่างไม่ได้นะครับมิซากิตีเสมอมาเป็นแปดต่อแปดแล้วนะครับลูกนี้ เอาละครับต้องเปลี่ยนธิดาพรนะครับมือหนึ่งกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งธิดาพรข้ามแล้ว step back กลับมาสองคะแนนเบี้ยวนะครับบอลอยู่ที่ทางเชียงใหม่อยู่ที่ทางมิซากิมิซากิตัวต่อตัวกับธิดาพร ส่งออกมาให้จุฑามาจุฑามาสองคะแนนเร็วลูกนี้แล้วก็ลงไปนะครับเกมเปลี่ยนแล้วนะครับเป็นทางเชียงใหม่กลับมาขึ้นนำนะครับ ศศิตาพรลูกนี้ยังไงข้ามเข้ามาวางซ้ายสั้นไป rebound บอลได้โดยทางเชียงใหม่ยังแก้ไขสถานการณ์แล้วก็เป็นฟาวล์นะครับเอาละครับตอนนี้สถานการณ์ลำบากแล้วนะครับมหานครไม่ได้แต้มมาหลายเพลแล้วนะครับกลายเป็นเชียงใหม่กลับมานำอีกครั้งมิซากิมีคนมาสกรีนให้แล้วส่งโอ้โหสวยงามลูกนี้ข้ามไปไม่ฟาวครับยังอยู่ยังอยู่ในการครอบครองนะครับเหลือห้าวิต้องเล่นแล้วนะครับข้ามเข้ามาลูกนี้หลุดแล้ววางโอ้สั้นไป สวนกลับเร็วลูกนี้อยู่ทางบอลอยู่ทางธิดาพรธิดาพรใต้แป้นลูกนี้แม่ก็ไม่ลงเหมือนกันนะครับจุฑามา rebound บอลมาได้หนีออกมาเกมสูสีเหลือเกินบอลอยู่ทางมิซากิสองคะแนนไกลลูกนี้ โอ้ย hot hand จริงๆมิซากิเอาเขาไม่อยู่แล้ว ลูกนี้นะครับศศิพรข้ามมาโดนทิปแล้วก็เรียกเก็บบอล reverse ได้ตีตื้นมาเป็นสิบต่อเก้านะครับเดือดมากเกมนี้บอลอยู่ที่มิซากิ มิซากิข้ามซ้ายดึงจังหวะข้ามขวาลูกนี้ศศิพรหยุดอยู่ไหมมิซากิวางลูกนี้ไม่มีหลักไม่ลงนะครับอยู่ที่ธิดาพร ธิดาพรหยอดมาติดมือนิดนึงแล้วก็เป็นฟาวล์ของมิซากินะครับ โอ้โหเป็นเกมที่เดือดมากๆนะครับตอนนี้ทางเชียงใหม่ขึ้นนำอยู่สิบสองต่อสิบนะครับต้องบอกเลยว่า บาสสามสามเนี่ยจะเห็นได้ว่าทางมหานครเนี่ยมีผู้เล่นระดับประเทศเนี่ยอยู่เยอะมาก แต่ส่วนเชียงใหม่เนี่ยเป็นทีมดาวรุ่งผสมกับต่างชาติ และเกมมันสูสี คุณดูคุณภาพเกมนะครับ เป็นเกมที่สูสีมาก เพราะว่าทาง สาม บี แอล เนี่ยได้คัดคุณภาพทีมให้มันสูสีที่สุดนะครับ บอลอยู่ทางเชียงใหม่ บอลสอดมาให้ทางจุฑามาศ แม่เป็นบอลออกนะครับ ต้องดูสัญญาณกรรมการว่าใครเป็นคนครอบครอง ตอนนี้เชียงใหม่นำอยู่ สิบสองต่อสิบ นะครับ ทั้งคู่ต้องการเกมนี้เพื่อเป็นแชมป์กลุ่มนะครับ บอลอยู่ที่ทาง พิชยภา พิชยภามองแล้วก็ดึงจังหวะ fake หลอกหนึ่งทีข้ามก็มาหลอกลูกนี้สวยแต่โดนบล็อกนะครับ เป็น shot clock นะครับ จะเปลี่ยนการครอบครองเป็นของมหานคร มหานครตอนนี้ไม่ได้แต้มมาสักพักแล้วนะครับ เพนี้ต้องพยายามตีตื้นขึ้นมาให้ได้นะครับ เพื่อเป็นการพลิกเกม บอลอยู่ที่ศศิพร ศศิพรข้ามเข้ามาแล้วก็เป็น turnover โดน steal ไปพี่ชบาส่งมาให้มิซากิสองคะแนนอีกแล้ว โอ้ลงไปครึ่งลูกแล้วดีดออกมาศศิภาพร rebound บอลมาได้ออกมาตั้งเกมกันใหม่ ส่งให้สร้อยฟ้าเพชรนินสองคะแนนลูกนี้ไม่ลงนะครับ พิชยภาส่งบอลออกมาให้จุฑามาศจุฑามาศข้ามซ้ายดึงจังหวะรอเพื่อนส่งให้พิชยภา พิชยภาสองคะแนนไกลลูกนี้ไม่ลงนะครับธิดาพร rebound บอลมาได้ บอลยังสูสีนะครับ ถือว่าเล่นเกมรับได้ดีทั้งคู่นะครับธิดาพรข้ามเข้ามาลูกนี้เข้าปะทะแล้วเก็บฟาวไปได้นะครับ โอ้ยเชียงใหม่ฟาวครั้งที่สี่นะครับ ฟาวมากๆไม่ดีนะ ฟาวทีมเมื่อไหร่เนี่ยมีปัญหาแน่นอนนะครับ มิสกิขอเวลานอกนะครับ เพื่อพักหายใจหายคอนะครับ ถือว่าเป็นเกมที่เดือดมากๆนะครับ ต้องชื่นชมนะทางมิสกิเนี่ยขอเวลานอก play เนี้ยทำได้ดีนะครับ เพราะว่าโมเมนตัมเกมเนี่ยมันเริ่มเปลี่ยนไปทางมหานครแล้ว เขาขอเวลานอกเบรกเกมไว้ก่อน ปรับแผนกันใหม่นะครับ ตอนนี้ทางมหานครเนี่ยต้องการเกมนี้มากๆเพื่อเป็นแชมป์กลุ่มนะครับ
ท่านผู้ชมท่านใดนะคะได้ยินเสียงนะคะใน การแข่งขันกีฬา Basketball ทรี on ทรี นะคะ เรากำลังอยู่ในการแข่งขันค่ะ ทรี บี แอล นะคะเป็นลีกเกมการแข่งขันกีฬา Basketball สามคูณสามนะคะเป็นลีกเดียวที่
เอาละครับเรามาดู free throw ลูกนี้ของธิดาพรไม้หอมนะครับว่าจะตีตื้นขึ้นมาได้หรือไม่นะครับ
ได้รับ license จากฟีฟ่านะคะก็ขอเชิญมาชมเกมการแข่งขันกันได้ค่ะ
เอาละครับตอนนี้บาสเนี่ยเราจัดอยู่ที่ลานกิจกรรมของห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ใครยังไม่มีกิจกรรมไปไหนลองมาแวะมาดูบาสสนุกๆนะครับ ด้วยการจัดการที่ได้มาตรฐานนะครับ
ต่อสิบสอง
ธิดาพรเก็บบอลลงไปนะครับ จุฑามาศออกมาแล้ว spin move ลูกนี้วางลงไปสองคะแนนนะครับ หนีห่างเป็น สิบสามต่อสิบเอ็ด บอลอยู่ที่ทางศศิพรศศิพรข้ามเข้ามา reverse ลูกนี้ติดแป้นนะครับ แต่ยังเก็บบอลมาได้ บอลอยู่ที่ทางธิดาพรไม้หอมข้ามขวาลูกนี้มา stop ยิงสองคะแนนไม่พลาดนะครับ ตีตื้นขึ้นมาเป็น สิบสามต่อสิบสอง นะครับ แล้วมิซากิอีกแล้ว ปล่อยเธอว่างไม่ได้เลยนะครับ สิบห้าต่อสิบสอง ครับ โอ้ยมิซากิตอนนี้เล่นดีจริงๆ ลูกนี้ส่งมาสวยแล้วที่โอ้โหทั้งรับทั้งรุกเลยครับมิสกิมาบล็อกได้อีกบอลอยู่ทางมิสกิแล้วข้ามลูกนี้วางเร็วๆไม่ลงนะครับธิดาพรเก็บบอลมาได้แล้วออกมาธิดาพรยิงสองคะแนนเร็วหวังตีตื้นลงไปครับโอ้ย สิบห้าต่อสิบสี่เกมนี้อะไรกันครับเนี่ยเชียงใหม่ข้ามเข้ามาโอ้โหปะทะหนักแต่ไม่มีการฟาวล์นะครับบอลอยู่ทางธิดาพรสองคะแนนอีกทีติดใจแล้วไม่ลงนะครับบอลอยู่ทางศศิพรสอดมาให้ธิดาพรแม่บอลยังคุกคีกันเชียงใหม่ steal มาได้แต่ธิดาพรเข้าไปแย่งกับลูกนี้เป็นการฟาวล์ของทางเชียงใหม่นะครับ ต้องบอกว่าบาสสามคูณสามเนี่ยจะเห็นวางจังหวะเนี่ยโดนเนี่ยมันน่าจะฟาวล์ถ้าเป็น ห้าห้าเนี่ยอาจจะฟาวล์แต่ว่าบาสสามคูณสามเนี่ยจะมีการเป่ายากขึ้นนิดนึงนะครับซึ่งตอนนี้เชียงใหม่นี่สถานการณ์ไม่ดีนะครับฟาวล์ครั้งที่ห้าแล้วฟาวล์ครั้งที่หกเนี่ยจะเป็นฟาวล์ทีมจะเป็นปัญหาให้เล่นยากนะครับเมื่อฟาวล์ทีมขึ้นเล่นเกมรับยากนะครับหลังจากฟาวล์ครั้งที่หกเนี่ยจะเสียลูกโทษสองครั้งจะไม่เป็นการดีในบาสสามคูณสามนะครับและธิดาพรลูกนี้เก็บลูกโทษลงไปตีเสมอสิบห้าเท่าบอลอยู่ทางมิสกิมิสกิข้ามซ้ายมาเก็บฟาวล์แล้วลูกนี้ลงไปหลายกาดมากๆมิสกิโอ้โห ทั้งนอกทั้งในได้หมดเลยนะครับสำหรับมิสกิผู้เล่นชาวญี่ปุ่นคนนี้ มาดูกันนะครับว่าเขาจะเก็บลูกโทษได้หรือไม่ตอนนี้หนีห่างเป็นสิบหกต่อสิบห้านะครับสำหรับมิซากิ เรียกว่ากำลังหลักของเชียงใหม่เลยแล้วลูกโทษก็แหมไม่ลงแต่ rebound ได้มิซากิยังเก็บเข้ามา reverse ลูกนี้ไม่ได้นะครับมุมไม่ดีบอลอยู่ทางมัทุรสมัทุรสให้สร้อยฟ้าเพชรนินสร้อยฟ้าเพชรนินเรียกเพื่อนมาสกรีนแล้วก็ crossover ซ้ายส่งให้มัทุรสโดนตัดบอลไม่ได้ป้องกันได้ดีครับเชียงใหม่เพนี้ ข้ามเข้ามาแม่พลาดกันเองนะครับต้องออกมาตั้งใหม่บอลอยู่ทางธิดาพรไม้หอมเรียกว่า mismatch นะครับใหญ่กว่าแล้วเข้ามาวางลูกนี้ไม่ดีนะครับ โอ้โหยัง rebound ได้แล้วปั๊มใต้แป้นยังคันไปโอ้เอาไม่อยู่แล้วก็ลูกนี้อะไรกันครับเนี่ยแล้วโอ้โห เน่งๆครับธิดาพร โอ้แต่ต้องชมนะครับทางเชียงใหม่สองคนเนี่ยช่วยกันป้องกันได้ดีมากในเกมวงในนะครับเสียดายโอกาสตีเสมอของทางมหานครเนี่ยพลาดไปนะครับบอลอยู่ทางเชียงใหม่พิชยภา พิชยภาเรียกฟาวได้นะครับตอนนี้มหานครก็ฟาวติดกันเป็นครั้งที่สี่แล้วนะครับ บอลอยู่ที่ทางเชียงใหม่นะครับบอลอยู่ที่ทางมิสกิสร้อยฟ้าเพชรนินเป็นตัวประกบนะครับมิสกิหลอกขึ้นมาข้ามเข้ามาวางซ้ายเก็บฟาวลูกนี้ได้ลูกโทษนะครับโอ้โหเอาเขาไม่อยู่นะครับทั้งนอกทั้งในนะครับสำหรับมิซากิ เอาละครับดูลูกโทษลูกนี้ว่ามิซากิจะพาทีมหนีห่างได้หรือไม่ ลูกนี้มิซากิไม่พลาดนะครับนำห่างเป็นสิบเจ็ดต่อสิบห้าคู่นี้นี้สนุกมากๆนะครับอยู่ที่ทางมหานครจะตีตื้นกลับมาไงสร้อยฟ้าดีดมาให้ ธิดาพรไม้หอมสองคะแนนเร็วลูกนี้สั้นครับแต่มิซากิ rebound บอลมาได้อยู่ทุกพื้นที่จริงมิซากิตอนนี้บอลอยู่ที่ทางเชียงใหม่บอลอยู่ทางมิซากิมิซากิส่งให้ เบอร์เจ็ดนะครับยิงแรงเกินไปบอลอยู่ที่ทางมหานครสร้อยฟ้าเพชรนิน rebound บอลได้แล้วสองคะแนนหวังตีเสมอแล้วลูกนี้เบี้ยวไปนิดนึงนะครับ โอ้เชียงใหม่ rebound บอลมาได้แล้วก็ออกมาตั้งเกมมาใหม่อยู่ที่มิซากิมิซากิ side step ลูกนี้โดนบล็อกนะครับแต่ว่าพิชยาภาเก็บบอลมาได้ และลูกนี้เป็น jump ball นะครับมีการต้องดูนะครับว่าใครจะเป็นผู้ครอบครองบอลใน play นี้ แม่มิสกินี้อยู่ในทุกพื้นที่นะครับทั้งรับทั้งรุกบอลเป็นของทางมหานครนะครับสร้อยฟ้าเพชรนินข้ามซ้ายมา spin move และดึงจังหวะลูกนี้มาทุรสกลับมาแก้ไขสถานการณ์ได้ส่งให้ธิดาพรธิดาพร fake และยิงสามแต้ม side step ลูกนี้ไม่ลงนะครับจุฑามาศ rebound บอลมาได้แต่ยังคุกคิกอยู่จุฑามาศให้มิสกิมิสกิดึงจังหวะนะครับเหลือห้าวิต้องเล่นส่งให้จุฑามาศตายแป้นเล่นได้ไหมจุฑามาศยิงโอ้ยหนีห่างเป็นสิบแปดต่อสิบห้า แม่ได้ห่างสอง play นะครับสำหรับ play นี้บอลที่ทางสร้อยฟ้าเพชรนิน สร้อยฟ้าเพชรนินดึงจังหวะแล้วส่งให้มาทุรสสวยงามมากลูกนี้เก็บลงไปตีตื้นมาเป็นสิบแปดต่อสิบหกนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ทางเชียงใหม่จะปิดเกมได้หรือไม่ บอลอยู่ทางมิซากิมิซากิ hand off มาให้จุฑามาศจุฑามาศข้ามเข้ามาโดนบล็อกนะครับแล้วก็ธิดาพรส่งให้สร้อยฟ้าสร้อยฟ้าโล่งๆลูกนี้ตีเสมอสิบแปดเท่า โอ้ย การเป็นแชมป์กลุ่มของกลุ่มนี้นี่มันไม่ง่ายนะครับทั้งสองทีมคุณภาพสูงทั้งคู่นะครับ โอ้โหลูกนี้สร้อยฟ้านี้โล่งๆแล้วมันไม่พลาดเลยนะครับตีเสมอมาเป็นสิบแปดเท่าครับเป็นเกมที่ห้าดาวจริงๆมาดูทางเชียงใหม่จะหนีห่างได้อีกครั้งหรือไม่นะครับ เหลือเวลาแค่สี่สิบแปดวินาทีในสนามนะครับเรียกว่าอีกไม่กี่เพลแล้วจะรู้ถึงผู้ชนะลูกนี้ดีดบอลออกมาจุฑามาศหยุดลูกนี้แล้วหลอกโอหลอกสวยนะครับจุฑามาศวางลงไปหนึ่งคะแนนเป็นสิบเก้าต่อสิบแปดบอลอยู่ทางสร้อยฟ้าเป็นนินสร้อยฟ้าส่งให้มาตุรสลูกนี้โอ้เลยครับแล้วก็ทางจุฑามาศ rebound บอลมาได้จุฑามาศยังแก้ไขสถานการณ์ได้พิชยภาเก็บบอลอยู่ดึงจังหวะให้มิสกิมิสกิ side step ยิงสองคะแนนโดนบล็อกนะครับแล้วก็สัมผัสสุดท้ายเป็นทางมหานครออกไปนะครับ โอ้ มหานครต้องการ play ต่อไปมากๆนะครับ งั้นดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับ play ต่อไป ตอนนี้เป็นทางมิสกินะครับก็จะปิดเกมได้ไหมเหลือเวลาสามสิบแปดวินาที มิสกิยิงไม่ทันนะครับ shot clock มีแค่สิบสองวินาทีเท่านั้นต้องโฟกัสใน shot clock ดีๆนะครับบาสสามคูณสามเวลามันเดินเร็วมากๆมหานครจะมีโอกาสได้ปิดเกมนะครับมหานครข้ามซ้ายเข้ามาลูกนี้ดึงจังหวะให้ธิดาพรธิดาพรปั๊มมาใต้แป้น reverse ลงไปนะครับ โอ้โหแน่นอนจริงๆนะครับตอนนี้ตีตื้นขึ้นมาอีกครั้งนะครับ เอาล่ะครับตอนนี้ บอลอยู่ที่ทางเชียงใหม่นะครับเรียกว่าสูสีมากสิบเก้าเท่านะครับและอยู่ในช่วงท้ายเกมนะครับ เชียงใหม่ข้ามซ้ายเข้ามาพิชยภาดึงจังหวะแล้ววางซ้ายลงไปลูกนี้บอลดีดออกมาเร็วแล้วสองคะแนนเอ้า เสียสมาธินิดเดียวเท่านั้นครับเชียงใหม่ทำคะแนนแล้วไม่เปลี่ยนการป้องกัน แล้วทำให้มหานครเนี่ยยิงปิดเกมเอาชนะ ยี่สิบเอ็ดต่อ ยี่สิบ นะครับ เป็นเกมที่ ห้า ดาวมากๆ มหานครชนะไปด้วยสกอร์ ยี่สิบเอ็ดต่อ ยี่สิบ ต่อทีมเชียงใหม่นะครับ เป็นแชมป์ของกลุ่มนะครับ เรามารอดูรอบตัดเชือกในคู่ต่อไปกันนะครับ
ปรบมือดังๆให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมอีกครั้งด้วยค่ะ เอาละค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเราพักเบรกกันสักครู่นะคะ มาชมความสามารถจากเยาวชนไทยของเรากันได้เลยนะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับดังๆกับสกิลมอนสเตอร์ ก็จะเป็นฝ่ายชนะไปนั่นเองค่ะ ทำการชูตไกลค่ะ ไม่พลาดค่ะ ปีนเข้าไปนะคะ จ่ายขึ้นเทคลงไปค่ะลูกนี้หนึ่งคะแนน ทำการชูตไกลค่ะ ไม่พลาดค่ะส่งคะแนนลงไป พอในชุดสีเหลืองขึ้นเองค่ะลูกนี้หนึ่งคะแนนสามัคคีค่ะ One on one and one point เช่นกัน สปินจ่ายออกมามาสกียังไงแม่ที่พอนะคะมหานครในชุดสีเหลือง ทำการชูตสองคะแนน ขึ้นเองลูกนี้หนึ่งคะแนนมหานคร ทำการชูตไกลแม่ตามมา ยังไง